ค่ะก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ พี่น้ำฝนสลักจิตชื่นชมค่ะ นักแสดงสังกัดจักรีเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ก็ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นทั้งกำลังใจมอบความรักมาให้กับพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้พวกเรา ซึ่งมีความหมายกับพวกเรามากๆค่ะ แล้วก็ในปีใหม่นี้นะคะ ก็ขออวยพรค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่เรื่องดีๆ ค่ะ มีรอยยิ้มตลอดปี แล้วก็ขอให้ประเทศของเรานะคะ กลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติในเร็ววันค่ะ แล้วก็ในปีต่อไปนี้นะคะ พวกเราก็จะผลิตผลงานออกมานะคะ ให้ทุกคนได้ติดตาม ซึ่งรับรองได้เลยว่าจะเป็นผลงานที่ที่ดีนะคะ ให้สมกับปรัชญาขององค์กรเรานะคะ จะสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อสังคม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เดินไปด้วยกันกับพวกเรา ก็ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ รักแฟนๆทุกคนค่ะ